ตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่เนตรนะครับนาคราชนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าเป็นคณะกรรมการของวัดท่าสะแบงเป็นศิษย์ก้นกุฏิ
ครับ
ท่านเจ้าคุณต้อม
ใช่
นะครับแล้วก็เห็นพิธีเรียกว่าพุทธาภิเษกมาเยอะแยะมากมาย
ครับผม
วันนี้เป็นอีกหนึ่งพิธีที่พี่เนตรก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในพิธีด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้ความรู้สึกนะครับ ไม่อาจารย์เห็นวัดท่าสะแบงเราไม่เคยจัดแบบนี้นานแล้วนะแล้วก็เป็นพิธีที่ถามว่าเล็กไหมไม่เล็กถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่แต่ทุกอย่างเป็นพิธีแบบตำราโบราณของพระอาจารย์เลยที่พระที่ท่านต่อก่อนนี้ยังไม่จัดพิธีใหญ่จะจัดอยู่ประมาณนี้นะฮะกลางแจ้งแบบนี้แล้วก็มีมณฑลแบบนี้มันมีการตั้งแต่แห่พระอุปคุตตำนานโบราณเลยตั้งแต่แห่พระพุทธบ่าย4 โมงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะแห่พระอุปคุตอัญเชิญขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาเข้าพิธีอันนี้คือเคล็ดลับของท่านอาจารย์เลยที่จะปลุกเสกก็คือเอาพระอุปคุตเนี่ย